สิ่งเดียว
ก็ตัวเฉิด
เอ๊ะไปโดนอะไรเสียงไม่ทำไม
ไอ้นี่ก็มาตลกอีกตัวละกูไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
เอาสิ
กูใช้รถเกี่ยว ใครเนี่ย
เฮ้ย
ใคร
ศัตรูอยู่ข้างหน้า เก่งนักไม่ใช่เหรอกล้านักไม่ใช่เหรอสู้ออกมาสิ
เอาสิ
ยังไง
ปากดีสู้เขาสิ
ช่วยด้วย
มึงยังไง
ช่วยดูช่วยหน่อยช่วยช่วยหน่อยสิเร็วๆมันกำลังงง
และแล้ว ก็ต้องมาพึ่งณเดชน์
คนนี้ณเดชน์เหรอ
นี่นะนั่นน่ะ
นี่นาเดชน์เหรอเนี่ย
แล้วเด็กกิติปิยะอะไรเนี่ย
นาเดชน์
ทำไม
ถ้าพี่นาเดชน์ไม่ช่วยแล้วน้องยาย่าทำไงอะ
ยาย่าเลยนี่ยาย่าหรือยาฆ่าย่า
ยาย่าไม่ใช่ยาฆ่าย่า
เฮ้ยพวกมึงเล่นอะไรของมึงวะ
อะไร
ไร้สาระว่ะพวกมึงคงยังไม่รู้จักสินะว่าพวกกูเป็นใคร
พอมึงยังไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมนะใคร
เจอคนกลัวเนี่ย
ใครนะไอเสาโทรทัศน์เนี่ย
เฮ้ย กูแค่สูงไปหน่อย
เออใครเนี่ย
นั่นณเดชน์ยาย่า
ครับผม
พี่ป๋อณัฐวุฒิคงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย
ขอเลยเหรอ
มึงไม่เคยดูหรอบ้านไทรทองอะ
แต่มันเล่นเรื่องไหนอะป๋อมันออกช่องไหนวะป๋อ
เฮ้ยเล่นเรื่องอะไรวะ
มึงกูยังไม่รู้เลย นี่ปอและไอ้ถังแก๊สนั่นใครอะ
แกนบ้างโอ้โหนี่มึงไม่รู้จักกูเหรอ
ไม่รู้
กลุ่มหน้านะเขารู้จักกันดี
ใคร
มาริโอไง
น่ะเห็นไหมเฮ้ยที่หอยทอรทัศน์มันผอมกว่านี่เลยมาออกนอกจอทำไมบวม
อันนี้กล้องมาหลอกกล้องมาหลอก
ออกกล้องหลอก
เออ
เฮ้ย
แล้วใคร
พวกนี้มันหมูหมูอ่ะ
ฮะ
กูด้วย
นี่ตัวสาระต้องตัวนี้
โจอี้เชิญยิ้ม
ฮะ
ตะบูตะบูเฮดีนะเจ้าตะบูเฮดีนะตะบูเฮยังมีอีกด้วย
อะไร
เซวารมันจักรู
โอ้
โอ้โห
กูขออยู่กับมึงได้ไหมเนี่ย
ถ้าถ้าไอ้นั่นถ้าไอ้นั่นเจ้าพี่ นี่กูวีรภาพ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไม่หมด ตัวหากูยังมีอีกตัวหนึ่งตัวที่เด็ดกูเฮ้ย
ยังมีลูกน้องกูอีกเว้ย
ใครเนี่ย
ไอ้น้องมาดิดิ
ลูกน้องมึงยังไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยวมึงได้รู้จักแน่
ยังไม่หมด
พบกับศิลปินรับเชิญครับ
ไอ้นี่ตัวหาสุด เอาไม้ไป
เอาแม่เกียมฮาเกียมฮา
โอ้พวกมึงหล่อไม่เท่ากูหรอกมึงดูกูใคร
มึงรู้มึงเป็นใคร
กูนี่เลี้ยงผาตาหวาน
แค่เนี้ย
ไปไปได้เฮียเก็บมุกมึงด้วยไป มุกตายแล้ว
ชิบหายเอาสักเงียบทั้งวัดเลย แล้วบอกตัวฮา นี่ตัวฮาต้องชุดแดงนี่
อะไรเหรอ
อ่ะถึงคิวมึงแล้ว มึงใครบอกเข้าไป
อุ๊ยไอ้ไอ้อ๋อไอ้น้ำมันตา คันหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โห
โอ้นี่เว้ยจ๊ะอาสยาม
อย่ามาเล่นกับพี่
ทำไม
เธอลืมกระเป๋าไว้ในห้องพี่
แท็กซี่ แท็กซี่ เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
ไม่มีใครขัดกูเลย
ร้องต่อเลย มึงจะอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่ขัด
ไอ้เหี้ยเล่นมุกไม่ปรึกษา
เดี๋ยวก่อน
เล่นไม่เหมือนตรงไหนนี่มึงต้องเจอกับลูกพี่กู
ตำรวจ
ใคร
จำจำเฮ้ย
ผมไม้ทองคำ
ไม้ทองคำเขามีทำไมนี่ไม้เป็นนักมวยเลยไม่ได้
บอกเข้าไป
อะไรนี่อะไรนะ
อ๋อ ที่ร้องเพลงไอ้เนี่ยกะโวกะโว
เออกาวกาว
ใช่เลย
กาวกาวกาว
หนู หนูเนี่ยกะโวใช่ไหมใช่ไหม
เราเป็นนายโชว์เข้าไปสิ เรามีความสามารถบอกเข้าไป
บอกเข้าไปร้องยังไงกาวอะกาว
บอส บอสโชว์เขาเลยบอสกะโว
จะดีเหรอ
เอาสิ
กะโบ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 ลูกตะตาลันว่างที่รักมันถูกอกถูกใจกะโวจินตลามามากะโวจินตลาโอ๊ย
บอสเดี๋ยวปกติกาโวมัน
หาอะไรหาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
อะไร ไปไหน
เดี๋ยวไปกินยาทันใจ นี่มันจินตลาพูนลาบและแตงโมแตงโม
ช่วยหน่อยราชัน
มึงใช่ไหมเออ ถ้าจะเอาชีวิตพระองค์ต้องข้ามส่งข้าพเจ้าราชันไปก่อน
โอ้โหเสียงหายอีกแล้ว เสียงหายอีกแล้ว
ราชัน
ระวังตัวด้วยนะราชัน
ตัดสินใจช่วยเหลือราชบุตรอัญเชิญ ตู้ทาง
ระวังตัวด้วยนะราชัน
ก็ขออัญเชิญ
โถ
เฮ้ยระวังตัว
หารู้ไหมว่าเป็นดาบของศัตรูหมายที่จะฆ่าเขา
ระวังตัวด้วย
เราต้องไปช่วย
เฮ้ยสนามรบไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ระวังตัวอีชิ้น
ขนาดนั้นเอง
โดนแล้วมึง
ราชันเหนือตัว
เหลือมึงนะ ไปไหน
ผู้คมดาบของ.